ส่วนนี้ก็เป็นหนองใหญ่แล้วนะครับ ที่เราขุดนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราช่วงปีใหม่นะครับ ต้นไม้ก็ลงตอนเดือนมีนา ตอนนี้ผักเราที่เอาผักเกษตรน้ำครับเนาะ เรียกว่าผักเกษตรน้ำ มันเริ่มแพร่ขยายแล้วครับ เป็นที่อยู่ของปลาซิว เป็นที่อยู่ของกุ้ง มาดูครับว่าปลาตะเพียนเฮามีบ่ตรงนี้นะครับ หว่านปุ๊บมาปั๊บครับ บ่ต้องห่วง เอ้ย บ่ต้องห่วงครับ เบิ่งไกลๆ พี่น้องเฮาเบิ่ง เห็นบ่ ซูมมันกันนะ ปลาหยัง ตะเพียน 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 ปลาหมอ ปลานิลครับ โบบะ โบบะเลยครับ ดูครับเพื่อนๆ ครับ ดูในกล้องอาจจะไม่ชัด เดี๋ยวเนอะ พาเพื่อนมาดู ลูกปลาหมอชุมพร ทั้งลูกทั้งแม่ครับนี่ นี่ครับ ว่าแต่เฮาเข้ามาใกล้นี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง คุณครับ หลายแฮง ล่อกันมา ล่อเต็มเลยครับนี่ เนี่ย มาถ่าครับนี่ ตัวใหญ่ก็มี มาถ่ากินครับ ตัว โห มาให้อาหาร มาถ่าแล้วครับนี่ คุณ โอ้ย มีคนมาเฝ้า ผมว่าก็บ่ยั่งเด้อครับนี่ นี่ครับ ชุมพร ต้องเอาพวกเวียดนามมาผสมกัน บักใหญ่ก็มีครับนี่ครับ โอ้ อันน่าเกลียด นี่ครับ นี่ครับ มันกินต้นเขาครับ มันกระโดดกินต้นเขา นี่ครับ มุมกว้างครับนี่ งานนี่ต้องพัฒนากันให้เป็นหนองครับ ปลามันน้ำตื้นครับ พอดีเลย น้ำสำหรับเลี้ยงปลาหมอครับนี่ มันก็ออกมา ออกแม่แพร่ลูกมาครับนี่ นี่ถนนเฮ็ดไว้ เฮ็ดมันขาดครับ นี่ครับ ถนนไปหาโพนหาดมันขาด นี่ครับ ต้องพัฒนาเฮ็ดจากทางลงมานี่ ทางลงมาขาดหมดเลย เดี๋ยวซูม นี่ครับ ขาดเบิดเลยครับนี่ เป็นชายหาดให้ปลาคุณนะครับ คุณครับพี่น้องครับ โอ้ย จะเห็นเนี่ย ในกล่องซ้ำนี่นะครับ แต่ว่าของจริงเนี่ย สุดยอดเลยครับนี่ บักใหญ่ครับนี่ นี่ครับ ลองเบิ่ง มีทุกมุมครับ มีทุกมุมของงานนางานนี่แหละครับนี่ งานนี่ประมาณสองงานได้ครับ บ่ถึงไร่ เดี๋ยวให้แมลงร่วมมันหลายครับ ให้พี่น้องเบิ่ง หว่านลงหม่องใด เอ้า หมดแล้ว ให้ที่อื่นได้กินด้วย โอ้ย ตัวน้อยๆ หลายแฮง ตามริมฝั่งครับ หากินไป ตามธรรมชาติกัน ไปครับ ให้หม่องใหม่ครับ หน้างานน้อยงานนี้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้เด้อครับนี่ ฮวงข้าวฮวงใหญ่ๆ นี่เป็นหม่องอาหารชั้นดีของปลาเลยครับ มันกระโดดกินนะครับนั่น ผมมานั่งสังเกตมันกระโดดจบจบปุ๊บครับ มันกระโดดกินฮวงข้าวครับนี่ ปลายฮวงข้าวแทบบ่เหลือเลยครับนี่ นี่ครับ ฮวงข้าวอันใดมันโยนใกล้น้ำครับ ปลากระโดดกินเบิดเลย นี่ครับ ว่าแต่หว่านหัวอาหารลงนี่บ่ต้องห่วงครับ มีทุกพื้นที่ของสวนเรา คลังอาหารไม่ต้องกลัวครับ แต่ว่าสังเกตเบิ่งงานนี่มีแต่บักใหญ่ๆ นะครับนี่ บัก 4 โตโล 5 โตโลเลยครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้เฮาครับนี่ บวบบวบบวบเลย ครับ กำลังมาครับ กำลังมา เบิ่งครับ แต่รุ่นใหญ่ๆ ครับนี่ เพราะว่าเพิ่นมาอยู่นี่หลาย เพราะว่ามันเป็นหม่องมีฮวงข้าวเลยครับนี่ ที่ผมกั้นกระเบื้องครับนี่ น้ำยังหลายอยู่ครับ ครับ บักหมากกอไผ่เฮาทั้งผลครับ นี่ครับ ไปครับ ไปหว่านมุมให้เบิ่งครับนี่ มุมก้นมันก็หลายครับ เบิ่งครับ มันมากครับนี่ นี่ครับ ตรงนี้เขาก็เป็นแบบคลองเล็กๆ ตั้งใจทำคลอง 2 เมตร ตอนนี้เขาก็เป็นพังแน่ ผมว่าบ่ต่ำกว่า 4-5 เมตรแล้วครับนี่ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งปลาครับ ไป ปุ๊บ ใกล้ๆ ครับ มีบ่ ปวดครับ ปวด บ่ต้องห่วงครับ มีทุกมุมครับ มันบ่ค่อยตื่นนะครับนี่ มันหัวเป็นคนให้อาหารมัน มันก็เข้ามาใกล้ ปัวปลา ปัวปลาเลยครับ โอ้ ตายายมีความสุขแล้วให้อาหารคู่มื้อแล้ว หลายแล้ววะ ปลาตะเพียน ปลานิล เมื่อวานเขาก็ลงปลาทับทิมและปลาใน อึ๊บ ไป ลุก ลงไกลๆ ครับ นี่วะ เบิ่งครับ เฮ้ย ปุบปับ ปุบปับ นี่แหละครับ ชีวิตของเรา นี่เป็นบรรยากาศคลองครับนี่ อ้อมไหมครับ คลองไส้ไก่ผม ต้นกล้วยก็บ่ดูแลครับ บ่ทันงามให้กล้วยไข่ กล้วยไข่กำแพง นี่ฮะ เดี๋ยวมารอบนี้ก็มีเวลาอยู่ก็สิหาฟางมาทำเป็นปุ๋ยให้เขาครับ เพิ่นครับ บ่ย้านคนเลยครับนี่ มาใกล้ๆ เต็มเลย เดี๋ยวสิวางให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ เลยครับ เดี๋ยวมันสิมาบ่ ปึ๊บ สิกล้ามากินบ่ เอ้า กะบ่กะไก่โหด โอ้ย อยู่ไกล บ่กล้ามา โอเคครับ เดี๋ยวไปงานต่อครับ ขออนุญาตหว่านนะเข้าบ้านครับ เอ้ย ไปพี่น้องเฮาเบิ่ง ครับ ตะเพียน ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนครับ โอ้ ปลาตะเพียนโตส่ำมันนิ้วก้อยครับ ตอนนี้ 3 นิ้วแล้วครับ ขอบคุณครับ นี่ครับคือบั้นปลายชีวิตของเฮานะครับเนาะ เฮ็ดแหล่งอาหารไว้ ให้ตาให้ยายไว้ ให้ครอบครัวนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ ฮวงข้าว ฮวงข้าวเหลือง อันไหนมันหย่อนปลากระโดดกินครับ นี่ครับ มาเบิ่งหว่านฝั่งนี่เบิ่ง อึ๊บ เจอกันคลิปหน้าครับผม ว่าแต่หว่านลงบ่ต้องห่วงครับ หลาย ผมว่าผมซื้อมา 10 โลนี่ ตอนนี้ขยายเป็นหมื่นโตแล้วครับ โพนหาดฟาร์ม เจอกันคลิปหน้าครับผม